Ayuthaya เมืองเก่าของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง Ayuthaya แต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาพลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยจงมั่น สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย Ayuthaya
พ่อค้าปิ้งไก่ล้อหล่อ
เมืองเก่าของเราแต่ก่อน
กินได้ไหมโอ้ย
จิตใจอาวรณ์มาเล่า
เออ
สู่กัน
พ่อค้าปิ้งไก่อ่ะ
Ayuthaya แต่ก่อนนี้ยัง
อ่าท่านผู้ชมจะเห็นสภาพความ
เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย
โคลงของรถนะคะ อันนี้คือสภาพถนนนะคะ ในบริเวณเกาะพระนครศรี
เดี๋ยว
Ayuthaya ค่ะ
เป็น
บริเวณหน้าวัด
บริเวณหน้าวัดตึกค่ะ
ชาวไทยแสนเศร้า
ศาลพระเจ้าเสือพันธนรสิงห์นะคะ
ถูกข้าศึกรุกราน ชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาพลานแหลกลานวอดวาย เราชนชั้นหลังมองแล้วเศร้าใจ
มันดูไม่ค่อย
อันนี้บริเวณพระราชวังหลวงนะคะ
สอนเตือนให้ ชาวไทยจงมั่น สมัครสมา
บรรดาพระที่นั่งต่างๆนะคะ
นร่วมใจกันสามัค
ตอนนี้ ไม่เห็นแล้วค่ะ เห็นแต่ผืนน้ำนะคะ
คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
อันนี้บริเวณโค้งทางที่จะไป วัดหน้าพระเมรุนะคะ มีประชาชนโดยเฉพาะผู้ชายนะคะ ลงมาเหวี่ยงแห่จับปลากันอยู่ค่ะ
ทอดแหกัน
ให้ดูบริเวณพื้นน้ำนะคะ โอ้ยไพศาลค่ะ
ไม่ใช่ไพศาลทักษิณนะคะ
กว้างใหญ่ไพศา
ความใหญ่ไป
ล อันนี้นะคะอ๋อเป็นช่วงคฤหัสถ์ของการเดินทางนะคะ อันนี้ได้ประลองมดลูกนะคะ เราจะเห็นว่าทางนะคะ ถนนทั้งจังหวัดเสียไปหมดแล้วค่ะ
อืมข้างในไม่มีอะไร
วัดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ทำไม Ayuthaya วันนี้ไม่มีฝรั่งขี่จักรยานเลย
ไม่มีเลยค่ะช้างไม่รู้จะเดินได้หรือเปล่าเลยค่ะตอนนี้นะคะ
ปกติต้องมีฝรั่งขี่จักรยาน
อันนี้จะเข้าสู่บริเวณข้างวัดธรรมิกราชนะคะ
สมัครสมานร่วมใจกันสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย
แต่ลาก็เพิ่งดูออก
ก็มีชุมชนนะคะที่ บ้านจมน้ำไปแล้วเป๊ปซี่
เป๊ปซี่ เป๊ปซี่น่าเกลียดมากอ่ะ
ก็เป็นลังกุ๊กโคนนะคะ อันนี้ทางซอยไปหมู่บ้านประดาน้ำค่ะ เห็นไหมคะ มีเรือมารอรับท่านนะคะ เพื่อจะไปช้อปปิ้งของเก่าค่ะ
โอ้โห สับ อีบ้านประดาน้ำของเรา
มีแต่คันดินไปหมดค่ะตอนนี้
โอ้ยนี่มันถึงชั้นสองเลยนะอีบ้านประดาน้ำอ่ะดูสิ
อุ้ย อันนี้เลี้ยงหมูค่ะ ออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้ตรงวัดราชประดิษฐานนะคะ เข้าไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ข้างหน้าเป็นทะเลสาบกลางเมืองนะคะ เราจะต้องวนรถกลับ เพื่อที่จะ ไปออกทางตลาดหัวรอ
ดูดูดูเขาไประวัง
เรหะอันนี้นะคะ หน้าวังจันทร์เกษมค่ะ น่ารักอ่ะ ขณะนี้นะคะเรากำลังอยู่ในมหาวิกฤตนะคะ โอ้โทษทีค่ะอีฉันลืมพลิกกล้องค่ะ <laughs> นะคะเราอยู่ในช่วงมหาวิกฤตนะคะขณะนี้เรานะคะออกเดินทางจาก Ayuthaya ตั้งแต่กี่โมงนะคะ ห้าโมงเย็นค่ะขณะนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะเรายังไม่ผ่านด่านธัญบุรีนะคะ ข้างหน้าของเราตอนนี้นะคะน้ำท่วมสูงถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะท่านผู้ชม นะคะเห็นลิบๆข้างหน้านั้นนะคะเรากำลังจะดำดิ่งลงไปในห้วงมหาสมุทรนะคะ ตอนนี้โดนถูกพม่าตีโอบไว้ทุกด้านเลยค่ะ มีน้องๆใจดีนะคะจากการทางพิเศษด่านธัญบุรีมาคอยโบกมือให้เราตลอดด้วยกัน ให้สัญญาณทางค่ะคุณอาการแล้วนะคะ เราจะฝ่ามหาวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะคะ
วอบอกกัน ให้คนรู้ situation คือมันจะได้ไม่เครียดไง
อืม
คือรู้เป้าหมาย
นะคะเมื่อกี้ น้องเขาประกาศแจ้งแล้วนะคะว่าเราผ่านจุดที่ลึกที่สุดแล้วก็จุดที่เสี่ยวที่สุดไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลัง จะรวมตัวกัน ปรับเป็นแถวเดียวนะคะ
แปลอักษร
ตอนนี้ เราจะเริ่มแปลอักษรนะคะ ดูนะคะว่าลึกเท่าไหร่นะคะ กระเทยฉันฉันจะให้คุณดูค่ะ นะคะเอามองก้มลงไปเนี่ยนะคะนี่คือ น้ำทั้งนั้นนะคะ น้ำค่ะน้ำอีน้ำนี่แหละค่ะ
รักอ่ะ
คืออยากให้เห็นนะคะความลึกของน้ำนะคะแต่ก็ไม่รู้กล้องนะคะมันจะจับไหวไหมนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอ เข้าให้มันอยู่ในแถวเดียวกันนะคะ ตอนนี้ระดับน้ำลึกมากนะคะคุณผู้ชมค่ะ ขณะนี้นะคะก็ประมาณสัก ครึ่งล้อรถสิบล้อได้นะคะ จุดที่ลึกที่สุดนะคะ มองไม่เห็นค่ะดูข้างหน้านะคะ